สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่จับประเด็นร้อนนะครับ วันนี้อยู่กับผมณัฐพงษ์ธีระภัทรานนท์นะครับ ก็เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ทุ่มหนึ่งถึงสองทุ่มโดยประมาณนะครับ ทาง Media News Channel นะครับ วันนี้เป็นรายการสดนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทยช่วง สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมา ถ้าคุณผู้ชมย้อนกลับไปจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้ง และก็ส่วนหนึ่งมีการทำนายทายทักนะครับ จากทางด้านของผู้ที่เป็นนักพยากรศาสตร์ เป็นโหราศาสตร์ เป็นโหราจารย์นะครับ ที่มีการพูดถึงว่าความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่เกิดขึ้น ควรจะต้องมีการระมัดระวังมีการเตรียมตัวอย่างไร แล้วก็คนไทยหลายต่อหลายคนก็มีความเชื่อเรื่องนี้ค่อนข้างมากนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ช่วงปลายปีที่ผ่านมาการชุมนุมทางการเมืองของกลุ่มกปปส จากเรื่องของพรบนิรโทษกรรม ขยับมาเป็นเรื่องของที่มาสวนะฮะเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญและล่าสุดอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของจำนำข้าวโครงการที่รัฐบาลได้ดำเนินการกับทางพี่น้องประชาชนผู้เป็นเกษตรกรชาวนา วันนี้มีความเคลื่อนไหวเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้น การชุมนุมทางการเมือง การพยายามเปลี่ยนแปลงทางการเมือง โหราศาสตร์โหราจารย์หลายท่านนะฮะนักพยากรณ์หลายท่านก็บอกว่าตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงช่วงประมาณกลางปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อันนี้ต้องติดตามเป็นพิเศษ วันนี้ลองมาแกะลองมาแคะลองมาดูกันหน่อยครับว่าภาพรวมของดวงเมืองประเทศไทย วิเคราะห์จากดวงดาว วิเคราะห์จาก ปีนะฮะตามนักษัตรต่างๆนะฮะ ว่า สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กุมภาพันธ์ มีนาคม เมษายน พฤษภา มิถุนาจะเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับสินแสภาณุวัฒน์ พันวิชาติกุล สินแสวิเคราะห์ดวงเมืองและก็โชคชะตานะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผมขออนุญาตเรียกอาจารย์แล้วกันนะฮะ
ครับ ได้ครับ
อาจารย์ภาณุวัฒน์ถ้าดูจริงๆเนี่ยผมอยากให้สรุปก่อนว่าเอ๊ะประเทศไทยนี่มันเหมือนเหมือนต้องคำสาปนะฮะสามปีสี่ปีเปลี่ยนแปลงทีสามปีสี่ปีต้องมีเหตุการณ์อะไรที่มันมันเกิดขึ้นทีไอ้ดวงเมืองของเราจริงๆแล้วประเทศไทยนี่มันเป็นยังไง
จริงๆดวงเมืองตั้งขึ้นเมื่อ ยี่สิบสาม เมษายน ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองสามสองห้า
ครับ
ปีนั้นมันเป็นปีเสือธาตุน้ำ
อืมอืมอืม
นะ เราเป็นเหมือนดวงเมืองตั้งขึ้นมาตอนนั้นเหมือนตั้งหลักเมืองขึ้น
ครับ
นะ ซึ่งปีนั้นเลยจะว่าเสือก็คือทหาร
อืม
อำนาจ ต้องดูแลประเทศ
ครับ
นะ และเดือนเมษาเป็นเดือนมังกร นะ เวลาที่ตั้งเนี่ยตอนหกโมงกว่าตอนเช้าเป็นยามเถาะกระต่าย
อืม
แล้วเราต้องตีความในหลักของเมื่อคนไหนเกิดปีไหนเดือนไหนวันไหนเวลาไหนเอามาวิเคราะห์ถึงดวง
ครับ
ฉะนั้นดวงเมืองไทยจะเห็นว่าในปีขาลเนี่ยมันก็จะมีสมพงษ์ชงฮะ ปีเสือมันก็จะเป็นสมพงษ์กับปีจอ
อืม
ปีมะเมีย ปี เขาเรียกเกื้อหนุนกับปีกุล
ครับ
และปีเสือเองแต่ไม่ถูกกับปีวอกไม่เกื้อหนุนปีมะเสง
อ่า
ฉะนั้นเวลาดวงเมืองไปเจอปีพวกนี้เหล่านี้เนี่ยบ้านเมืองก็จะวุ่นวาย
อืมก็
ไปเจอดวงที่ดีมันก็บ้านเมืองจะดี
ครับ
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยดีไม่ดีก็อยู่ที่ดวงแต่ละคนดวงผู้นำประเทศ
ครับ
ดวงของพ่อแห่งแผ่นดิน
อ่า
หรือดวงของแต่ละคนที่ทำมาหากินบางคนเวลาดวงประเทศชาติตกตัวเองร่ำรวย บางทีคนอื่นรุ่งเรืองร่ำรวยแต่ตัวเองเจ๊ง
อ่า
ใช่ไหมก็อยู่ที่จังหวะก้าวเดินชีวิตแต่ละบุคคล
ครับ
<coughs> เช่นดวงเมืองเนี่ยเห็นว่าตั้งขึ้นเมื่อสองสามสองห้าเนี่ย เราก็เห็นว่าเมื่อกี้บอกตีความแล้วว่าจะต้องมีผู้มีอำนาจคือทหารมาดูแลปี
อ่ะปีเสืออะไรนั่นใช่ไหมอ่า
ปีเสือ
ครับ
เดือนมังกร
เดือนมังกรอ่า
เดือนมังกรคนจีนสัญลักษณ์มังกรคือฮ่องเต้
อ่า
ก็คือกษัตริย์ดูแลบ้านเมืองใช่ไหมแล้วก็เป็นกระต่าย
ครับ
ยามกระต่ายก็คือใจดี
ครับ
ใจอ่อนโอนอ่อนในเมื่อสยามเมืองยิ้ม
อืม
แล้วเสือท่าน้ำท่าน้ำคือการพาณิชย์เศรษฐกิจการพาณิชย์การเงินการค้า
อืม
นี่คือลักษณะที่ตีความแต่วัน หลายสองร้อยกว่าปีไปหาวันนั้นวันเป็นวันชวดฉลูขานเถาะไม่ได้นะฮะไม่ได้ไปย้อนหลังไปศึกษา
ครับ อ่าแต่ว่าให้เห็นภาพรวมก่อนว่าเออประเทศไทยเนี่ยจริงๆที่เราบอกกันโอ้เป็นดินแดนสุวรรณภูมิดินแดนต้องคำสาปคือคือหลายต่อหลายคนพูดอย่างนี้นะฮะแล้วประเทศไทยนี่ถ้าดูจากวิเคราะห์อย่างนี้คืออะไรนะฮะมีทั้งกระต่ายมีทั้งมังกรมีทั้งเสือ
ไม่ต้อง ครับ
มีทั้งธาตุน้ำ
อ่า
ถ้าดูภาพรวมฟังมาทั้งหมดนี่เอาละก็คือมีผู้มีอำนาจ
ครับ
ถูกไหมฮะที่ที่ต้องมาเกี่ยวข้อง
ครับทหารครับ
เรื่องเศรษฐกิจ อ่าเรื่องของเอ่อลักษณะนิสัยของคนไทย
ครับ
ความโอนอ่อนผ่อนปลนใช่ไหมใจดีกระต่ายอะไรเนี่ยฮะ
ครับ ใช่ ครับ
เนี่ยทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยถ้าดูภาพรวมแล้วมันเป็นยังไงถ้าดูแบบวิเคราะห์เลยเอาเอาเอาประเทศไทยเลยเนี่ยไทยแลนเดอร์เนี่ย
ก็จริงๆเราจะมามองดูเอามองดูคนก่อนมันต้นไม้ดินถ้า
อืม
ดินต้นไม้อาศัยดินอยู่คนเราอาศัยบ้านอยู่
ครับ
ถ้าดินดีต้นไม้ก็งาม
อืม
นะแต่ดินดีต้นไม้งามเนี่ยมันดินเหนียวอ่ะปลูกมะม่วงปลูกมะละกอปลูกขนุนปลูกกระท้อนปลูกกล้วยงามหมดเอากุหลาบไปปลูกเป็นไงรากเน่ากล้วยไม้ไปปลูกรากเน่า
อืม เอาไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ ครับ
ลางเนื้อชอบลางยา
อ่า
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะเห็นว่าคนไทยเราเนี่ยเราจะมองดูคนญี่ปุ่นคนอินเดียคนแขกเขมรเราดูโหงวเฮ้งคนแต่ละประเทศดิ ใช่ไหมญี่ปุ่นเขาดีโหงวเฮ้งเขาใช้ได้ดีเกาหลีก็ดูดีใช่ไหม
อ่าอ่า
ช่วงหลังดีแต่เมื่อก่อนเนี่ยไปดูตอนสมัยก่อนเนี่ย หูเขาบิดบิดเบี้ยวเบี้ยวใช่ไหมเด็กๆลำบาก
อืม
เราดูที่หูของเด็กๆเด็กๆดาราของเกาหลีสังเกตดูหูไม่สวยเช่นเมื่อหลายปีก่อนตอนเด็กๆเขาลำบากทั้งนั้นนะเกาหลีเพิ่งมาเฟื่องฟูไม่กี่ปีให้หลังนี่
ครับ อืม เขาทำทำหรือเปล่าศัลยกรรมหรือเปล่าไม่ได้
ไม่ใช่มันมันศัลยกรรมไม่ได้หูเนี่ย
เออเออ
อเมริกาไปถ่ายรูปพาสปอร์ตก็ต้องเห็นหูเห็นไหมฮะ
เออเออเออ
ว่าหูไปแต่งยังไงผ่าตัดยังไงมันก็ลำบากมันมันมันมีโครงสร้างของมัน
อืม
แต่เดี๋ยวนี้เกาหลีเก่งเห็นไหมที่ว่าศัลยกรรมบ้านหน้าบล็อกเดียวหมดเลย เอามาดูโง่เฮงไม่ได้
เออสวยหมดทั้งประเทศหล่อหมดทั้งประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจนคนไทยเนี่ยแห่กันไปเนี่ย
หมด แต่ว่าคน แพ้ไปแต่ผลท้ายคือมันก็หนีไม่พ้นโครงสร้างเดิม
ครับ
ว่าโครงสร้างเดิมของบนใบหน้าคุณเป็นยังไงเหมือนวันเดือนปีเกิดเกิดมายังไงมันหนีไม่พ้นกับจังหวะก้าวเดินชีวิตในแต่ละปี
ครับ
คราวนี้เรามาพูดถึงเมืองไทยเราก่อนว่าคนไทยเราสังเกตดูอะ เราเราดูพวกอาเซียมันของโงเ่เฮงของคุณก็ดี
อุสาธุขอบพระคุณฮะ
ข้างหน้าโด่งดังแน่ไม่ต้องห่วง
โอ้สาธุ
<laughs> เราจะเห็นคนเราอู่เฮงไง
อ่า
เราดูดวงผู้นำประเทศคนไหนที่ขึ้นผู้นำขึ้นมาเป็นผู้ปกครองที่โงเ่เฮงดี
ครับ
เมืองนั้นรุ่งเรือง
อืม
ดูญี่ปุ่นที่หลายปีที่ผ่านมาผู้นำเป็นไงโงเ่เฮงดูไม่ค่อยได้
อืมอืม
ก็เดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็ออกมีแต่เรื่องแต่ดูผู้นำจีนนะครับโงเ่เฮงเก่าตังมั่นคง
อืม อืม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 
ถ้าเมืองจีนเขาถึงได้เลือกผู้นำเขาก็ต้องมีโครงสร้างโงเ่เฮงเหมือนกัน
อืม
บางคนก๊กหยี่หมิงน่าจะใหญ่เขาจะรับภาระหนักๆได้
ครับ
เช่นเมืองจีนมันเป็นประเทศใหญ่ที่จะต้องคนที่ขึ้นมาเป็นผู้นำนี่จะต้องดูแล้วโครงสร้างต้องหนักแน่นมั่นคง
โครงสร้างใหญ่ๆหนักแน่นหน้าออกจะสี่เหลี่ยมหน่อยอย่างนั้นใช่ไหมฮะอ่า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 
ใช่ใช่นะไปดูญี่ปุ่นนี่แต่คนหน้ามาตอบตอบสู้สู้สองวันลงจากนายกลงจากนายกเปลี่ยนอยู่เรื่อย
ครับ
ใช่ไหม <coughs> มาเมืองไทยเราเหมือนกัน
เลยไม่กล้าถามเลยนะเนี่ย
<laughs> นะไอ้นี่เดี๋ยวค่อยวิเคราะห์เจาะลึกลงไปเพียงแต่พูดให้ฟัง
อ่าแต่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 ให้แต่แต่ต้องค่อยๆไล่ให้คุณผู้ชมได้ตามหน่อยว่าอ่าค่อยๆไปทีละ step นะฮะเอาดูของพื้นฐานประเทศเป็นยังไงนะฮะดวงที่มันจะเกิดขึ้นที่มีการวิเคราะห์กันเนี่ยช่วงเนี้ยมันจะเป็นยังไงแล้วก็ผู้นำมันจะเป็นยังไงวันนี้เราจะเราเราเราจะเป็นอย่างนี้แหละ
อืม ใช่ ฮะ ย้อนหลังไปนี่เป็นหนังสือที่อาจารย์ทำมาเหมือนสามปีล่วงหน้าทำนายบ้านเมือง
ครับ อืม
อาจารย์มีการทายบ้านเมืองล่วงหน้าถึงสามปีดวงคน
นี่ปีห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดอ่า
ห้าห้าแปดนะฮะ ถ้าไม่แม่นเราก็อ่านเอ๊ะปีห้าหกอาจารย์ทายไม่เห็นถูกแล้วห้าเจ็ดถูกได้ไงห้าแปดถูกได้ไงจริงๆอาจารย์ทำนายมานานแล้ว
อืม ครับ
เราจะมองดูเมืองอาจารย์พูดตรงว่าอาจารย์เคยวิเคราะห์ตั้งแต่นู่นอ่ะปีสามเก้า ว่าปีหนูไฟเดือดร้อนทุกหย่อมหญ้าปีนั้นเศรษฐกิจก็พังกันไปเลยตอนนั้น
อ่าใช่ปีปีสี่ศูนย์วิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้ง
ทำไมสี่เก้าสี่ศูนย์วิกฤตต้มยำกุ้งปีสี่ศูนย์อาจารย์บอกปีกระทิงล้มกันให้เห็นกระทิงไฟล้มไม่เห็นบริษัทยักษ์ใหญ่ล้มเห็นล้มกันตึงตึงตึงหนังสือพิมพ์มีหมดนะอาจารย์สามารถไปหาย้อนหลังคราวนี้กันจะรวบรวมหนังสือที่อาจารย์ทำนายย้อนหลังทั้งหมดเลย
ครับ อืมอืม ครับอ่าอ่า
อ่าเสร็จแล้วพอปีสี่หนึ่งเนี่ยอาจารย์บอกเป็นปีเสือ อ่าดุ นะตอนปีนั้นก็เศรษฐกิจล้มกันตึงๆบริษัทจ้างเจ๊งกันเป็นแถวปีสี่สองอาจารย์บอกปีการเป็นนีประนอมปีนั้นก็ประนอมหนี้สิน
ครับ อืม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 
นะสมัยโน้นนะครับ
อ่านึกออกนึกออก
เอามาใกล้ๆตรงนี้ก็แล้วกันเดี๋ยวลืมกันไปหมดนะเสร็จมาปีถึงปีสองห้าห้าหนึ่งอ้าว
ครับ
อาปาอาจารย์บอกปีหนูจุกจิก
อืม
วุ่นวายปีนั้น นักการเมืองมีการเปลี่ยนแปลงปีห้าสองอาจารย์บอกปีกระทิง มาปีห้าสามอาจารย์บอกปีเสือ
อืม
ปีเสือดุจะฆ่าชีวิตคนจากเรื่องการเมือง
อืมอืมอันนี้ก็มีเหตุใช่ไหมฮะอ่าถ้าจำได้
นะปีห้าสาม ก็แม่ที่ยิงกันราชประสงค์ที่สี่แยกคอกงัว
อ่า ครับ
ช่วงนี้อาจารย์เครียดมากที่สุดเพราะอาจารย์ทำนายไว้สามปีล่วงหน้า
อืม
อาจารย์ก็นั่งมองแต่ละปีโอ้ยตายแล้วมันเกิดเรื่องแล้วมันจะเป็นไปดังที่เราพยากรณ์ล่วงหน้าไหมแต่ก็มั่นใจเพราะเราทำมานานแล้ว
ครับ อืม
ปีห้าสามอาจารย์บอกเสือ ฆ่ากันปีห้าสี่อาจารย์บอกปีกระต่ายปีแห่งการประนีประนอมปีแห่งการถ่ายโอนมอบอำนาจ
ครับ
ปีนั้นเป็นไงฮะประนีประนอมเลือกตั้งเปลี่ยนจากประชาธิปัตย์มาเป็นเพื่อไทย
อืม
ปีห้าห้าอาจารย์บอกว่าปีนั้นเศรษฐกิจจะก้าวเดิน ปีมังกร ใช่ไหมปีนั้นก็รัฐบาลอัดฉีดเงินเข้ามาสู่ระบบเศรษฐกิจก็ก้าวเดินใช่ไหม
อืม
พอปีห้าหก <laughs> ปีที่ผ่านมา
อ่า
ปีงูครับ
ปีมะเสงเนี่ยนะปีปีปีงูครับอ่า
มะเสง ซึ่งปีมะเสงเนี่ยเรามามองดูปีมะเสงมันเป็นปีที่ไม่เกื้อหนุนกับดวงเมือง
ครับ
อาจารย์บอกว่าเป็นปีที่ จะมีการเปลี่ยนแปลงและในหนังสือเล่มนี้ถ้าคุณ ณัฐพงษ์อ่านดูจะเห็นว่าอาจารย์เขียนเอาไว้ว่า
ณัฐพงศ์
ปีไม่เกื้อหนุนกับปีขานที่เป็นดวงเมืองประเทศ
ครับอ่า
เห็นไหมแล้วบอกว่าจะพลิกฟื้นวุ่นวายเปลี่ยนแปลงแล้วก็เราพูดถึงเรื่องการเมืองเอาตรงนี้กัน
อืม
อาจารย์บอกว่าเป็นยุคที่ปากปราศัยน้ำใจเชือดคอเปลี่ยนความขัดแย้งทางการเมืองปากว่าอย่างทำอย่าง
อืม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 
นี่คือพยากรณ์ล่วงหน้าอาจารย์ไม่รู้ใครนะแต่ว่าเราจะเห็นว่านักการเมืองช่วงหลังนี่ปากพูดอย่างทำอย่างแต่ละอย่างไม่เหมือนกันเลย
อ่า แต่อันนี้มันภาพรวมใช่ไหมเป็นเป็นเป็นภาพรวมทั้งปีนะแต่ว่าเหตุที่มันเกิดขึ้นที่เห็นชัดๆก็คือตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมพฤศจิกายนใช่ไหมฮะ
ภาพรวมภาพรวม ภาพรวมทั้งปี อ่าฮะ
แต่ว่าระหว่างทางนั้นก็มีมันการต่อสู้ฟาดฟันทางเรื่องการเมืองเรื่องพรบนิรโทษกรรมเรื่องของ
ฮะ ฮะ
เอ่อศาลรัฐธรรมนูญตีความอะไรนี่ก็ว่ากันไป
ก็ว่ากันไปซึ่งตรงนั้นอาจารย์ก็มีการลงใน
อ่า
เฟซบุ๊ก ของอาจารย์
ครับ
แล้วเขียนเป็นช่วงๆว่าเกิดอะไรขึ้นอาจารย์เตือนนะ
อ่า
ก่อนที่จะเข้าพรกเรื่อง นิรโทษกรรม
ครับ
อาจารย์ก็เตือนนะในเดือนสิงหาคมบอกว่าคิดให้ดีนะ คนที่จะร่วมสังฆกรรมตรงนี้คนที่จะร่วมเหมือนกับอนุมัติอ่ะ
อืม อืมอืมอืม
คุณต้องระวังมันจะดึงให้คุณมีชะงักปักหลังจะแย่มากมาเปิดดูได้เลย
ครับ อ่า
อาจารย์เขียนบอกว่าในปีห้าหกเนี่ยถ้านักการเมืองทำไม่ดีจะมีผู้อำนาจแท้จริงคือประชาชนจะออกมาเรียกร้องความถูกต้องชอบธรรมจากรัฐบาลเองทำให้รัฐบาลอยู่ไม่ได้ต้องลงไปในที่สุด
อืม
อาจารย์นั่งรุ่นทั้งปีนะมีม็อบโน้นม็อบนี้ขึ้นมาเห็นไม่ลงสักทีหนึ่ง <laughs> มาลงเดือนธันวา
ไม่ อ๋อยุบสภา
ยุบสภาก็ลงไปในที่สุดอะรัฐบาลอยู่ไม่ได้ต้องลงไปในที่สุดอะ
อ๋อ โอ้โหนั่งลุ้นทั้งปีจริงๆนะเนี่ย
ก็นั่งรุ่นทั้งปีถ้าไม่ลงเสียชื่อหมดหนังสือที่ออกมาล่วงหน้า <laughs> ใช่ไหม
เออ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 อันนี้คือปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ซึ่ง ห้าสิบหกซึ่งตรงนี้จะเห็นว่า
ใช่ไหมฮะ
มันเป็นเหตุการณ์ที่เพิ่งกำลังเพิ่งผ่านมาไม่กี่วันเนี่ยตรุษจีนเนี่ยเพิ่งพ้นเพราะเดือนมกราก็ยังอยู่ในปีมะเสงนะ
อ่าอ่า โอวิชาโหราศาสตร์หรือว่าเอ่อเรื่องของนักศาสตร์ที่ความเป็นฮะเป็นเป็นเป็นชงนี่มันสามารถตอบได้อย่างนี้เลยเหรอ
มันอยู่ที่คุณเรียนรู้ลึกถึงแค่ไหน
ครับ
เหมือนหมอรักษาคนไข้อะนะบางคนจบเป็นอาจารย์หมอบางคนก็เพิ่งเป็นหมอเพิ่งจบมาใหม่ๆเช่นเวลามีอะไรหนักๆก็ต้องไปถามอาจารย์
อ่า อืม
อ่าเช่นตรงนี้เหมือนกันว่าเรียนศาสตร์พวกนี้ถ้าเราเรียนลึกซึ้งเราสามารถเจาะลึกลงไปได้ในแต่ละเรื่อง
ครับ อ่า
นะ และตรงนี้เหมือนกันว่าโหราศาสตร์เนี่ยจริงๆเมืองไทยเรามีศาสตร์มากมายโหราศาสตร์ไทยนี่ก็แม่นนะเพียงแต่อยู่ที่คุณรับวิชามาจากอาจารย์ที่เขาถ่ายทอดให้คุณลึกซึ้งแค่ไหน
ครับ ไอ้ดูดวงดูดาวใช่ไหมฮะมีลัคนาตัวลอลิงหนึ่งสองสามสี่เลขอะไรอย่างนั้นใช่ไหมฮะอ่ามี
ดูดวงดูดาวอะไรเนี่ย เออ เออ แต่อาจารย์ไม่เป็นเลยสักอย่างนะ
มีผูกดวงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอ่าอ่าอ่า
ใช่ผูกดวงเพราะอาจารย์ไม่รู้เรื่องเพราะอาจารย์เด็กๆเคยอยากจะเรียน
ครับ
แต่เรียนแล้วเหมือนกับอ่านแล้วมันไม่เข้าใจเลยความรู้สึกมันไม่เก็ต
อ่า อ่า
พอมาเรียนเรื่องโหงวเฮ้งเรื่องอะไรจากคุณแม่คุณแม่ดูให้ใครเราก็นั่งฟังนั่งนั่งแล้วก็มาดูให้พรรคพวกเออมันตรงแฮะ
อืม
เหมือนกับศาสตร์มีอาจารย์ก็พูดแล้วเดี๋ยวกลายเป็นเหลือเชื่ออาจารย์นั่งคุยกับผู้ใหญ่อยู่ท่านหนึ่งที่ภูเก็ต
ครับ อืม
อมะคนนี้เขาจะนั่งสมาธิบ่อยเขาบอกอาจารย์ เอ่ออาจารย์เข้ามาภูเก็ตเนี่ย แม่อมะนี่จะเห็นอาจารย์มา
อืม
เพราะว่าอาจารย์มีเทพประจำตัวเป็นคนจีนแก่ๆคนหนึ่ง
อืมอืม
แล้วพอเข้ามาปะมาจะรับได้อาจารย์ถึงได้มาเรียนวิชาทางด้านโหราศาสตร์จีนฮวงจุ้ยพวกนี้ได้
ครับ อ่า
อาจารย์บอกอาจารย์ไม่รู้
อ่าอ่า
แต่อาจารย์นี่หลับตานี่มองที่มืดๆเนี่ย มันเหมือนกับดวงดาวอยู่ดวงเหมือนแก้วแววๆอยู่ดวงหนึ่งที่มันมีแววๆเขียวๆเหลืองๆเด็กๆอาจารย์กลัวเพราะมันเหมือนกับ
ครับ
อะไรมามองจ้องเราอยู่อะ
อ่า
แต่อามาเขาบอกนี่คือเหมือนกับ
แต่ตามความเชื่ออาจจะเป็นเทพอะไรเนี่ยช่วยดูแลปกป้องอะไรนะว่ากันไปนะอ่าอ่า
อะไร ต่างๆไปนะนั่นเรื่องว่าไป
อ่า
แต่เวลาวิเคราะห์เรื่องบ้านเมืองด้วยอะไรนี่อาจารย์จะนั่งนิ่งๆแล้วไม่ใครไม่ใครอย่ามายุ่งแล้วก็นั่งวิเคราะห์ตีความ ตีความเหมือนกับเรารับคลื่นในสมองเข้ามาแปลแล้วเราก็มานั่งวิเคราะห์ออกมาจริงๆนี่คือเรื่องของเราเรานั่ง
ครับ อืมอืม
คุณณัฐพงศ์เวลานั่งบางมุมนี่นั่งคิดคิดอะไรมันปิ้งเข้ามา ลองรีบจดนะถ้าไม่จดสักพักเอ๊ะเมื่อกี้คิดอะไรไว้นะลืม
ใช่ คิดอะไรออกเออใช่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 จริงจริงจริง
นี่คือเรารับคลื่นในอากาศมานะเรานั่งแต่ละมุมนี่เรารับคลื่นไม่เหมือนกันนะ
อ่า
เหมือนเสาทีวีรับคลื่นแล้วโทรศัพท์มือถือเดินหาคลื่นนะนี่คือเรื่องของฮวงจุ้ยเรื่องของการหาชัยภูมิ
ครับ อืมอืม อืม
ตรงนี้เหมือนกันว่าโหราศาสตร์ถ้าเราเรียนลึกซึ้งเนี่ยสามารถมาตีความ
ครับ
จับประเด็นในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องให้มันออกมาได้ใกล้เคียงกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น
อืมอืมอืมแต่ว่ามันต้องขึ้นขึ้นอยู่กับเรื่องของการตีความแล้วก็ขึ้นอยู่กับการ ผมผมถามนี้มันมันขึ้นอยู่กับเรื่องของการมองสถานการณ์การคาดการณ์ล่วงหน้า
ใช่
ด้วยไหมฮะ
ใช่
จากการที่เราติดตามข่าวสารอะไรอย่างเงี้ยเลยแล้วแล้วนำไปสู่การตีความใช่ไหม
ใช่
อ่า
คือคืองี้ที่ผมบอกเลยไงว่าทำนายล่วงหน้าสามปี
ครับ
เช่นปีห้าหกที่เกิดอะไรขึ้นเนี่ยอาจารย์ทายมาตั้งแต่ปีห้าสามนะครับ
อืมอืม
ถ้าไปอ่านหนังสือย้อนหลังกลับมาอ่านได้เลย
ใช่เพราะมันต้องเขียนใช่ครับ
อาจารย์เขียนล่วงหน้าแค่นี้ปีห้าห้าไม่ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด
อืม
ตอนนี้ออกมาใหม่ห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าทายไปถึงปีห้าเก้าแล้ว
อืม
ซึ่งเดี๋ยวจะสรุปให้เห็นว่าปีห้าแปดเป็นไงหาเก้าเป็นไงบ้านเมือง
ครั้บ อ่าได้
เอาเอาตรงนี้ก่อน
อ่ะเอาตรงนี้ก่อนตรงนี้เดี๋ยวระหว่างระหว่างชมนะฮะต้องเรียนคุณผู้ชมนะวันนี้คือโหราศาสตร์เนี่ยหรือว่าการพยากรณ์นี่เป็นศาสตร์อีกศาสตร์หนึ่ง
ใช่ครับเป็นสถิติศาสตร์
นะฮะ อ่าเป็นสถิติศาสตร์นะฮะเป็นเรื่องของไอ้ความความเกิดขึ้นความบ่อยครั้งอะว่าเอาล่ะถ้าสมมุติว่าปีนี้ไม่ถูกกับปีนี้เวลามันมาเจอกันทีไรมันถูกจดบันทึกไว้ว่ามันไม่ถูกเพราะอะไรหนึ่งมันไม่ถูกเพราะอะไรสองมันไม่ถูกเพราะอะไรสาม
หมากับแมวเห็นหน้าแล้วเป็นไง
ไม่ไม่ไม่ชอบกัน
ไล่ฟัดกันเลย ไม่ชอบกันก็สอนศีลไม่กินกันเลยเหมือนกันปีนักษัตรต่างๆที่มาเหมือนบางคนเห็นหน้าแล้วเออถูกชะตากัน
เออเออ ครับ
บางคนเห็นมากสุดเขม็นนะคนนี้ไม่อยากคุยด้วย
เออเออเออมันจะมีมันจะมีนะฮะ
อ่าจะมีอยู่ในของมัน
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าท้ายที่สุดก็ต้องต้องต้องเรียนคุณผู้ชมนะฮะวันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับวิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับแต่ว่าขณะเดียวกันสิ่งที่น่าสนใจคือว่าการทำนายทายทักหลายต่อหลายครั้งเนี่ยอย่างอย่างอย่างณปัจจุบันเนี่ยผมเห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นปี
นะครับ ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กลุ่มกปปส
ครับ
ที่มีการชุมนุมทางการเมืองใช่ไหมฮะห้าสิบเจ็ดต้นปีเอ่อก็เนี่ยกุมภาเนี่ยมกรากุมภาเนี่ยเป็นชาวนา
ครับ
อ่ะมันอาจจะสะท้อนอะไรหรือเปล่านะฮะกับไอ้เรื่องของโครงการรับจำนำข้าวที่ไม่จ่ายตังค์นะฮะ หรือว่าตอนเนี้ยณวันนี้อีกเรื่องของเอ่อกฎหมาย การตีความของศาลรัฐธรรมนูญ ขณะเดียวกันปลายเดือนกุมภาพันธ์จะมีเรื่องของปปชอีก ทุจริตคอร์รัปชัน ขอเป็นน้ำจิ้มก่อน ขอเป็นน้ำจิ้มเพื่อจะไปช่วงหน้า <laughs> ถ้าดูอย่างนี้แล้ว สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี่มันจะวุ่นวายไหมครับ
เวลาเราไม่สบายเนี่ยเราต้องผ่าตัดเนี่ย บวมไหม
อืมอืม
เสียเลือดเสียเนื้อต้องบวมเป่ง อันนี้เหมือนกันบ้านเมืองกำลังจะมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงใหญ่
มันจะอย่างนี้เลยเหรอหน้ามือเป็นหลังมืออย่างนี้เลย
จะมีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงใหญ่ซึ่งตรงนี้พอเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็ต้องมีการเจ็บเนื้อเจ็บตัวหรือต้องมีการสูญเสียอะไรบางอย่างเพื่อให้ได้ใดอะไรบางอย่างเกิด ย้อนกลับมา
อ่า
นะ
โอ้โหมันจะเหมือน สี่สิบ ไหมครับ
ในแง่ของเศรษฐกิจหรือในแง่ของอะไร
ในแง่ของการเปลี่ยนแปลงว่าตอน สี่สิบ นี่โอ้โหประเทศนี้มันมันเปลี่ยนแบบพลิกเลยนะ บริษัทใหญ่ๆล้มอ่าอันนี้ในแง่ของเศรษฐกิจนะ
ใช่นั่นก็เปลี่ยนเปลี่ยนยุคของดวงดาวยุคของนักษัตรปีสิบสองปีมาเจอครั้งหนึ่ง
อ่า ครับ
นะ
อ่าอ่าอ่า
ยุคของปีชวดเข้าสู่นักษัตรใหม่สิบสองปีจะหมุนเวียนมาเจอปีชวดครั้งหนึ่ง
อืม
แล้วเหมือนกับฮวงจุ้ยจะมีการเปลี่ยนยุคทุกๆยี่สิบปี
อืม
เช่นสุสึนามิเนี่ยคือเป็นการเปลี่ยนยุคฮวงจุ้ยพอดี
อ่าอันนั้นคือปีสี่สี่เจ็ดนะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ
อ่าสี่เจ็ดนะเปลี่ยนยุคฮวงจุ้ยสี่เจ็ดแล้วเปลี่ยนที่หกเจ็ดแล้วสิ้นสุดคือแปดเจ็ดอันนั้นเดี๋ยวค่อยคุยในเรื่องของฮวงจุ้ยเรื่องของบ้านเมืองเรื่องภัยพิบัติ
ใช่ไหมฮะ อ่า ครับ
นะครับ
อ๋อได้เลยนะฮะแต่ว่าตอนนี้ทิ้งไว้ที่ที่น่าสนใจก็คือว่ามันเหมือนกับการผ่าตัด
ครับ
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คือปีนี้จะเป็นผ่าตัดแบบไหน operation ผ่าตัดใหญ่ผ่าตัดเล็กนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามครับ